ท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับเกม Terraria โดย part นี้นะครับ มีเพื่อนของผมมาเล่นด้วยนะครับ แนะนำแนะนำหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อปื้มครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ อ่า อ่า คุณปื้มครับจะเล่นสายอะไรครับ
ธนูกับปืนครับ
โอ้เยี่ยมจริงๆแล้วครับ ตอนแรกผมกะว่าผมจะเล่นสายสายปืนนะครับ แต่เปลี่ยนละไม่เอาเล่น summon ดีกว่า โดยผมมีน้องกบน่ารักทั้งสองตัวเนี่ยใช่ไหมเจ้ากบ โอเค โดย part นี้นะครับ ผมจะทำให้คุณปื้มนะครับ เป็นเอ่อหาชุดเกราะของนักยิงปืนให้ได้นะครับ ให้ครบ แล้วก็อาจจะสู้บอส slime ถ้าจะสู้ก็ถือว่าน่าจะสู้ได้อยู่ สู้ได้ไหมอะบอส slime
ได้อยู่
ได้อยู่แต่ต้องแบบอาจจะทำทั้งชุด อืม เรียกเอาดีกว่านะ เรียกเรียกเอาดีกว่าไหมใช่ไหม
สลามนะ
อืม เรียกเอาน่าจะ
ใช่ใช่ก็ต้องเรียกเอาอยู่แล้ว
พอกว่ามันจะเกิดก็น่า โอเค งั้นผมค้ามงกุฎมาไว้นะครับ แล้วก็เก็บทองไว้ก่อนนะครับ โอเค ไปเราไปกันเลยดีกว่าครับ ใน part นี้ผมเราจะต้องไปทะเลทรายครับ โอ้ลืมไปว่าคุณปื้มมันไม่มีรองเท้า ตัว
แย่แล้วธนูแบบนี้
ตัวยิงยิงจากบนลงฟ้าเหรอ
ใช่ใช่
บนลงล่าง อืมกลางอาณาเขตไง
อืม
โอเค
Jesus Christ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะไป
ทะเลทรายอยู่ฝั่งไหนซ้ายเหรอ
ซ้ายซ้ายซ้ายทะเลทรายอยู่ซ้าย เอ่อหิมะหิมะอยู่ขวา jungle ก็อยู่ซ้ายด้วย ไม่ต้องห่วงมีอันนี้อยู่ อือหือซอมบี้เจ้ากบตีมัน เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย what the fuck โอเค โอเคครับ เราก็เดินเดินมาชิวๆครับ กบจิ้มจิ้มจิ้มกบกบ โอเค เนียบ กบไปอีก นี่ นี่ผมมีโกดักครับ นี่เพิ่มใช้ตอนนี้ก็ไปฟาร์มธนูมา ไม่ใช่ว่าฟาร์มก็ไอไอ item ที่แล้วนะครับใน part ที่แล้วที่ผมเก็บไว้ในกล่อง อืม
ปะ
ไปไปกันดีกว่า โอ้ยเฮ้ยนักนักกบอีกตัวอยู่ไหนนี่ มาแล้ว อืม โอ้เนี่ยครับ เราจะ เราจะต้องหาแร่ฟอสซิล น่าจะครับทีนทีไอระเบิด เอ้ยระเบิดผมพกมาอยู่ห้าอันเนี่ย ถือว่าโชคดีจริงๆครับ เผื่อไว้แบบทำลายฟอสซิล โอเค คุณลงมาเลยไหม
ไม่ไม่หาหลุมมันมีหลุมเปล่า
ไม่มีหลุมไม่มีไม่มีไม่มี
ทางก็ขุดลงไปก็ได้เดี๋ยวขุดอ่ะ
ตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้น่าสนใจนะ นี่
ไม่รู้อะไปขุดซ้ายขวาขวาสุดเลยวะไป
อ๋อ โอ้ ธนูนี่เล่นระยะไกลได้ครับ ชิวๆเลยครับ แบบนี้ กบ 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 อือหือคุณตรงไหนครับ
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค ตรงนี้นะ หย่อนลงมา โอเคครับ รีบรีบขุดกันไปดีกว่าครับ แล้วค่อยแบบหย่อนเชือกลงไปนะครับ อืม สวยแบบตอนนี้ปื้มนะครับต้องไปหาหัวใจด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ยังมีน้อยอยู่ เฮ้ย
โอ้เขาเป็นคนไม่ได้
โอเคเฮ้ยเจอแล้วโอ้ย
อย่าเพิ่ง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 
น้ำมัน น้ำมันอันตรายนี่นะ
อยู่อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
ฮะ
ยิงยิงทิ้งนี่ไหมเนี่ย
ยิงมันจะกิ้งมาหาเราไหมเนี่ย ยิง โอ้ปลอดภัย โอเคครับ โอเคเราก็
เฮ้ย เอ็น พี ซี อยู่นั่นไหนมี เอ็น พี ซี อยู่นั่นไหนแน่นอน เอ็น พี ซี ก๊อป
สวย เฮ้ยโอเค
มีบ้านด้วยหวัดดี อย่าอย่าอย่าพังไอ้นี่นะไอ้เห็นปะไอ้นอนไอ้ตุ่มเนี่ยเห็นปะด้านบนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันเป็นมอน
โอ้โอเคครับโอ้ถ้าเป็นผมนี่
โอ้ได้เชือกได้เชือก infinity
โอ้ถือว่าดวงดีนะเนี่ย
เอาเปล่า
เฮ้ยแป๊บหนึ่งโอ้โหตอนนี้เอ้ยมีมีฟอสซิลอยู่ข้างล่างแล้วเราจะว่าไปกอบลินอยู่ไหนเนี่ย
นี่ อ๋อโอ้ เชือก infinity
โอ้ตอนนี้ตอนนี้กบผมกำลังทำงานได้ดีมากครับ กบสองตัวทำงานไป กดดัน โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตให้ดูเห็นปะเนี่ยเป็นมอน
อ๋อ ไม่ได้ถึกด้วยน่ะ
ไม่ค่อยมันบางอยู่ไอตัวถึงคือตัวใหญ่
นี่ครับไอตัวนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเห็นเป็นกอบลินหรือเปล่า
ไม่มันเป็นก๊อป เอ็น พี ซี ก๊อป
ก็ เอ็ม ซี กอบลินไงครับ
มันเป็นก๊อปไอคนขายก๊อปอ่ะ
ฮะ
มันจะมีคนขายก๊อปด้วย เราจะเคยเราจะเจอคนขายก๊อปได้ในไบโอมนี้
อ๋อนี่ครับเราเราเจอแล้วครับ
หลบหลบหลบจะวางระเบิด
นี่ครับ วางระเบิดครับนี่
นี่ระเบิดแบบใหม่
ระเบิดระเบิดดิน อ้าวเวน
ไม่ใช่ มันโอ้มัน
มันเป็นแนวนอน
มันตามตัวคนอ่ะ
โอ้ ขุดฟอสซิลยังไงให้เอ้ยนี่ไงกบผมก็ทำงานได้อยู่ โอเค ขุดฟอสซิลไปครับตัวนี้เราก็ขุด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 ไปนะครับเฮ้ยยิงยิงปึ๊บโด
โอ้โหอย่างแรง
โดนโดน damage เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเตรียม
ไม่รู้ดิร้อยยี่สิบมั้ง
โอ้โหร้อยยี่สิบเลยนะครับ damage ถือว่าแรงจัดจ้าน
มันก็สี่สิบอะไม่รู้เหมือนกันไม่มั่นใจ
เฮ้ยผี
โอ้ผี
วัดมาได้ไงอ่ะ
มาหลังจากที่ตายอะ
อ๋อ มันตายปุ๊บเดี๋ยวก็เกิด โอ้ยอย่าผลักมาตรงนี้สิ ไอ้เจ้ากบ เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน
มาปาปา
โอ้ อือฮึนี่นั่น เราก็ขุดฟอสซิลเผื่อไปเลยนะครับเพราะว่ายังไงคราวนี้ก็น่าจะสู้บอสบอสเป็นบอส slime นะครับแล้วก็หาชุดให้พร้อมด้วยนะครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้เวแล้วไงประตูประตูเปิดแล้ว โอ้ย อู้เกือบเกือบตาย ตอนนี้เราก็รอปื้มมานะครับ เพราะว่าปื้มก็น่าจะเดินทางมาไกลอยู่เหมือนกันนะครับ
เกือบไม่รอด
โอ้ เห็นละ เป็นสิ่งที่ไม่ดีสุดๆ
โอเคสวย
โอ้ยครับ มีกบ มีกบไปช่วยแล้วครับ กบหนึ่งตัว อือหือ damage ตีหนึ่งเองครับ ตีต้องสามร้อยสามสิบทีนะครับ เอาให้แล้วกบอีกตัวหนึ่งไม่ไปล่ะ โอเค กบอีกตัวหนึ่งไปแล้ว แต่เออ what the fuck โอ้โห กบ อือหือ อือหือ โอ้โห เลือดเท่าไหร่ครับ โอ้โห ลดทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ ตอนนี้ปื้มนี่อยู่แถวไหนครับ ปื้มกำลังบอกว่า
อยู่ด้านบนละ
กำลังลงแล้วครับ แบบนี้
เออปรับสีแล้วดีกว่าจะได้รู้ว่าอยู่ไหน
อ๋อ ปรับสีครับ เป็นสีแล้วครับ
สีฟ้า
โอเคครับ อืม โอเค จะได้ใช้ยา wormhole ได้ดีเหมือนกันครับ ถ้ามี โอเค ตอนนี้เหลือน้อยลงครับ อือหือ โอ้โห มาอีกตัวหนึ่งแล้ว โอ้โห
อย่าละหลังเรา
โอเค กบ
หลังหลังหลัง
ไปเลย เดี๋ยวเราไปกบเลยตัวเดียว ลงเลยดีกว่า อือหือ เฮ้ย อันนี้เก็บมาด้วย โอ้ดี อืม ไห เฮ้ย ฟอสซิล อีกแล้ว แล้วก็มีของอันตรายเพียบ แป๊บหนึ่งนะ อย่างนี้ผมก็ต้องใช้ ระเบิด เพื่อจัดการได้ง่ายสุด โอ้ ไม่ตายด้วย อ้าว กบผมติดอยู่ตรงนั้นละ
มันติด
โอเคครับ งั้นขอตัดช่วงนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปเรานานเกินไปนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่พวกผมได้ไปฟาร์มของมาระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปื้มก็ได้ของครบแล้วนะครับ แล้วปื้มก็บินไปบนสวรรค์นะครับ แล้วได้ปีกมาให้สองอันเลยนะครับถือว่าดวงดีมากๆนะครับ แล้วก็ได้ดาบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ดาบตกนี่ โอเคครับ ไปของไว้สู้บอสนะตอนนี้เรากำลังจะสู้บอสเออสลามนะครับ ซึ่งอาจจะสู้ได้หรือไม่ได้ก็รอลุ้นแค่นั้นแหละครับ โอเคครับ โอเคเรียกเลยก็ดีนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลา อืม อยู่ตรงไหนอะ โอ้ มาแล้วครับ กี่น้อย
อยู่ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเล็งไว้ โอ้โห
ไหวไหมไหวไหม
ไหวอยู่ ไหวอยู่
เนี่ยถ้าบอสมาขึ้นงี้ไว้กดลงงี้ไว้มันจะได้เล็งเราเห็นปะมันจะลงมา
อ๋อ โอ้
เราเราจะเล่นอยู่ที่สูงเลย
เฮ้ย ที่อันตรายก็คือเนี่ยสลามตัวเล็กๆนะครับ ที่ที่เป็นตัวเล็กๆน่ารักเนี่ย อันตรายสุดๆคือต้องมีคนหนึ่งล่อเอ้ยเอ้ยโอ้
ชิวๆน่าจะชนะอยู่
อืม
มันเล็งใครเนี่ย
โอ้ย โอ้เล็งปื้ม ตอนนี้ก็แบบชิวๆครับปื้มแบบเล่นสายปืน อ่า เกิดล่างๆชิวๆแล้วโอ้ยแรงเหมือนกันนะวัน โอ้ย เฮ้ย อือเกือบ เกือบเดี้ยงแล้ว เวนมาสิ
เอาแซลมอนเล็งบอสดิไม่ต้องเล็งมอน
เล็งแล้ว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 
ลงด้านล่างลงด้านล่าง
กดกดที่ขวาแล้ว โอ้ ชิเราโอ้เออโอ้โหวาร์ปต่อหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวยื้อให้
โอเค บอสมันมี phase phase สองไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้ยี่สิบสามวิชิวๆแล้ว
สิ่งที่มันมีก็คือมัน warp ได้ แล้วเฟี้ยวมาก
มันได้เฟี้ยวสิ มันได้เฟี้ยวไง ถ้าเอากบเอากบมันจะเล็งเป็นไอ้อันนี้ target อีกตัวหนึ่งเนาะ
อือฮึ
กบเออเกิน ไม่ใช่ผีนะ
แย่ละเกิดยัง
การเกิดหนึ่งวิ ไปหนึ่งนะ
ไม่มียาด้วย
หนึ่ง เฮ้ยทำไมเล็งตรูล่ะ The fuck โอ้อะไรเนี่ยมันเอามาเล็งอันเนี้ย what โอ้ยโอเคครับ เราก็ชนะได้โอ้โหแต่ก็รออีกยี่สิบสามวิชิวๆไปนานๆเลย อืม
ลืมยาอีกแล้ว
ทำไมทำไมถึงลืมกินนะ เอ้ยทำไมถึงลืมพกยา
อุ้ยได้สลิงด้วยน้องสลาม
อันนี้คืออะไร
ราคา อะไรด้วย
โอ้อันนี้เป็นบอสมันทำอะไรได้อะ
ทำอะไรไม่ได้หรอกเอามาตกแต่งมันคือของ mastermode <laughs> กับเออกับไอ้ทองทองนี่ด้วยใช่ของ
แค่นี้นะ
mastermode
เออแค่นี้นะ
ใช่ใช่นี่คือของที่ mastermode
นะเรามาดูที่ใช่ไหมกันดีกว่าครับจะได้อะไรบ้าง โอ้ได้ทองมาแล้วก็เป็นชุดนินจาที่ไม่ครบเซตนะครับ แล้วก็เป็น
ยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวขอเอายาน
นี่เราได้นี้ด้วยนี่เครื่องยิงสลาม
อยู่สถานะเปีย
ช่างเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ
ยาอยู่ไหนอะ
หืมยาก็อยู่ช่อง
ยา
อยู่ช่องแถวนั้นไม่ใช่เหรอ
ไอยาเพิ่มเลือดอะนะ
ยาเพิ่มเลือดไม่มีว่ะเอาเอาไปเดี๋ยว
โอเคไป
ปืนฉีดน้ำเสื้อผ้าเสื้อนี้ผมคงไม่ได้ใช้
ได้ได้เสื้อมากี่อันได้ก็ได้หมวกก็ได้ เสื้อกับขากางเกงอะ
กูว่าใครกูมีเสื้อใครเก่งโอเคครับเราจะสู้บอสอีกหนึ่งรอบนะครับเราก็หาตังค์ แต่พอดีบอสมันจังไรไปหน่อยงั้นผมลองเรียกกบดูดิ
อยู่ด้านบน
โอเคครับ <coughs> สู้บอสอีกรอบหนึ่งครับ หาของให้ได้มากที่สุด คลิกขวาเล็งเลยนะ
คารามิตี้ใหญ่กว่านี่อีกอะ
อ่า
มันเล็งใครเนี่ย
เล็งใครวะ
ไม่รู้ อยู่อยู่สูงๆไว้ถ้ามันวาร์ปขึ้นมาก็เดินหนีเลย
อืมพาเวลมาครับ เป็นใครอ่ะ อืม โอ้
เออลงลงลงงี้ลงงี้ ก็ขึ้นเออ
ปื้มแบบโอ้โหปื้มนี่ เอ้ยมันเป็นใครอ่ะ
เล็งกูเล็งกู
โอเคสวยสบายครับ อืม
เล็งน็อตเล็งน็อตอยู่
รู้ได้ไงวะเล็ง
เห็นปะ
เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
มันเดินตาม
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ออกมาออกมา
อู้กับ เกือบซีแล้ว
เล็งใครเนี่ย เล็งเออเล็งกูละ
เล็งเล็งกูละ เฮ้ย เฮ้ยเออ
มันไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามไป
เออเนี่ยตามตามกูละอันนี้มันรอให้อยู่
เออ
โอ้โอ้
เดี๋ยวนะปืมปืมบอกปืมเซียนชำเนียนนะ ชำนาญชำนาญนะ อืม
ธนูจะหมด ขึ้นมา รีบเกิดนะจะตายเหมือนกัน
อืม เก้าวิเก้าวิเลยนะ อืม โอเค เกิดละ
ถ้ามีรองเท้าวิ่งไวเนี่ยชิลมาก
แต่ก็ไม่มีไง โอเค
ชิวๆไอ้รูปปั้นเนี่ยขายได้นะขายได้เยอะด้วยน่าจะขายได้เยอะนะ
ไม่ได้ขาย
ลองไปขายดู
ได้แล้วของเขาเราเปิดกล่องหน่อย อ่าเอ้ยได้ได้กางเกงได้ได้กางเกงแล้ว
ได้ละ
แต่มันไม่ใช่สายอันนี้ดิ
มันเป็นสายปลาปะ
สายนินจาไม่ใช่เหรอสาย
อ๋อเพิ่ม movement speed เพิ่ม critical strike สามเปอร์เซ็นต์ movement speed อีกเท่าไหร่อ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์วิ่งไวขึ้น
ลองใส่สิเพิ่มเอาไปวิ่งเล่นนะ ไหนดูซิขายได้กี่บาท ขายได้แปดสิบแปด silver
เออน่ะได้เยอะอยู่
แล้วก็มีไอ้ที่สัตว์สัตว์เลี้ยงเป็นสลาม
พอได้ อ้าว piggy bank หายไปไหนแล้ว
ขุดไว้น่ะขุด
เอาเอาวางไว้วางไว้ตัวนี้ได้ไหม
อ่ะ
เออ จะได้เก็บเงิน
โอเคเพิ่มสู้บอสไอต่อเลยไหม
โอ้โหน่าจะไม่ไหวเอา part หน้าดีกว่า
อ่าโอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับในคลิปหน้าเราจะไปสู้บอสไอกันต่อนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับเจอกันใหม่